ตอนนี้อยู่ที่ น้ำตกกระทิง มารอคณะที่จะไป เดินป่ากันพรุ่งนี้ ตอนนี้มาถึงก่อนก็เลยอยู่คนเดียว น้ำตกกระทิงเงียบมากเลยอยู่คนเดียวเลย น่ากลัวผีนะเนี่ย แต่เดี๋ยววันนี้ เราจะมี ข้าวหน้าเนื้อ กับไก่เสียบไม้ย่างบาร์บีคิวกินเป็นของเซเว่นล้วนๆเลย ปิ้ง บาร์บีคิวไก่กิน ระหว่างรอ ดู Netflix ไปด้วย ดูหนังไทยเลยบรรยากาศเลยเข้ากับบรรยากาศจิบเครื่องดื่มเล็กน้อย สวัสดีเช้านี้ที่ จุดเริ่มเดิน ไปน้ำตกคลองตาลองตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เที่ยวนี้ก็ยังมาคนเดียว อยู่ดีแป๊บๆไม่ได้มาด้วย ว้าว ตัวใหญ่เชียว คือ ระกำป่ากินแล้วจะชอกช้ำระกำใจเหมาะสำหรับ เราเดิน เคลื่อนพลไปรบกับฮุนเซน แมลงมุมตัวใหญ่ที่นี่แมลงมุมตัวใหญ่ทุกตัวเลยแสดงว่ามันกินดีอยู่ดี
มันกินเราเนี่ยแหละค่ะ
พระเอกของเรา เราเดินผ่านแยก ที่มันเคยหลงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดินมา น้ำใสไหลเย็นเจี๊ยบเลย ถึงที่กางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเราจะผูกเปลตรงนี้กับตรงนี้กำลังจะเดินไปเที่ยวน้ำตกคลองตาลอง เมื่อคราวที่แล้วไม่ได้เดินไป คนอื่นเขาไปกัน เดี๋ยว เราก็ค่อยๆเดินไปลกนิดๆ ไม่รู้ครับ ตรงนี้สวยอะ ว้า ปีนี้มาถึงน้ำตกคลองตาลองจนได้
เฮ้ยว่ายน้ำเป็นแล้วไปเรียนมา เอ๊ะมาทางนี้ก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวจะดำน้ำไปคืนกางเกงมึงนะ ยอดเลยพี่ ลอย
ยืนถึงแล้ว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  เย้ เย้ สนุกอ่ะ
คนดึงก็จะไหลตาม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือน้ำตกคลองตาลอง น้ำที่เนี่ยใสแจ๋วเลยดูสิ น้ำใสไหลนี่เป็นบรรยากาศการ สังสรรค์กัน มอร์นิ่งยามเช้า
ตอนปีนสนุก
ข้าวต้มหมู บรรยากาศตอนเช้า
ไม่
ลองอยู่
เกียดเดินแล้ว
เดิน
เขาถึงกันแล้ว เอาไปทั้งตัวเลย
bye bye คลองตาลอง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้ว bye bye คลองตาลอง
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
สดใสสดใส เมื่อคืนนอนไป10 ชั่วโมง แบบ เพราะว่าอดนอนมาตั้งแต่วันแรกไม่ได้นอน เมื่อคืนก็เลยแบบ หนีนอนยาวเลย
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나
คลองตาลองเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ก็มีสิ่งเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน อันที่หนึ่งก็คือ ห้วยอันแรกอ่ะ มันก็โดนถมไป น้ำเลยแคบนิดเดียว แล้วก็ รู้สึกน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วที่มา แต่ก็สวย ที่เหมือนกันคือยังมาเดี่ยวเหมือนเดิมแป๊วๆไม่มาด้วย เย้ ระหว่างทางเราจะเห็นกีบ รอยตีน เห็น ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นกระทิง
รอยอะไร
เนี่ย อันเนี้ยเห็นชัดเลย ลึกเลยอ่ะ เป็นรอยกีบเลย อุ้ยนี่สองรอยสามรอย นี่ไงเป็นรอยกระทิงเดินเลย กิ้งกือทางที่เราเดินเนี่ยมันจะมีรอยตีนสัตว์ไปตลอดเลย เมื่อกี้ก็เป็น เล็บ แบบกระทิงแล้วก็มีเป็นกีบเหมือนกวางหรือเก้ง อุดมสมบูรณ์ดี ชอบจัง เดินง่ายด้วยโล่งเชีย เนี่ย เป็นกีบชัดเลยอ่ะ เห็นไหม เป็นรอยมันเดินเลยอ่ะสัตว์ป่ามันก็เดินตามทางอย่างนี้แหละทางโล่งๆมันก็ไม่ค่อยบุกเข้าไปลึกๆหรอกมันคงติดเขาติดตัวมันอ่ะเดินไม่สะดวกสู้เดินบนทาง สบายๆดีกว่า จอดนั่งพักแป๊บหนึ่งก่อนฉี่
일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게.
บรรยากาศป่า
내 맘을 받아줘.
คราวนี้
영원히 변치 않을 테니.
ปีนิดแล้ว ตรงนี้คือ จบเรียบร้อย 5.75 กิโล เจ๋งอ่ะ กลับมาที่รถแล้ว เดี๋ยวเราจะมีโค้กเย็นๆกิน ความสุขที่สุดของการจบการเดินป่าคือมีโค้กเย็นๆกิน
어쩔 수 없는 걸 널 보면.